ออกรถมาใหม่จะติดฟิล์มเท่าไหร่ดี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดี หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดี หรือฟิล์มเซรามิก หรือฟิล์มนู่นฟิล์มนี่ฟิล์มนั่น คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ ผมอาจารย์โน้ตบ้านคนรักรถจังหวัดเพชรบุรีนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาช่วยเลือกฟิล์มกรองแสงนะครับผมสำหรับใครที่ออกรถมาใหม่หรือว่าใช้รถมาแล้วแล้วแบบฟิล์มกรองแสงเดิมที่ติดไว้มันเอาไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาช่วยเลือกกันนะครับ เห็นหลายๆคนบอกว่าเราจะติดฟิล์มกรองแสงเท่าไหร่ดี หกสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง หลายๆคนเข้าใจว่ายิ่งติดเข้มยิ่งกันร้อนได้ดีใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาช่วยกันเลือกนะครับผม มาที่อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าการที่เราจะติดฟิล์มกรองแสงนั้นนะมันมีประเภทของเนื้อฟิล์มอะไรบ้างนะครับผม ผมจะแบ่งเป็นย่อยๆดังนี้นะครับผมหนึ่งเลยนะครับฟิล์มย้อมสีนะครับคือต่ำที่สุด ฟิล์มถัดมานะครับเป็นฟิล์มที่มีส่วนผสมของโลหะนะครับหรือจะเรียกว่าฟิล์ม sputter ก็ได้นะครับอย่างที่สามฟิล์มที่มีฉนวนความร้อนนะครับอย่างเช่นฟิล์มเซรามิกฟิล์มคาร์บอนนะครับผมและอย่างสุดท้ายนะครับก็เป็นฟิล์มนิรภัยนะครับผมอ่ะมาลงรายละเอียดกันก่อนนะครับผมว่าเจ้าฟิล์มอย่างแรกนะครับเจ้าฟิล์มย้อมสีนี่คืออะไรฟิล์มย้อมสีนะครับดูง่ายๆนะครับผมติดมานะครับมีความเข้มให้เลือก สี่สิบ หกสิบ แปดสิบกรองแค่แสงแต่ไม่กรองความร้อนนะครับฟิล์มพวกนี้นะครับเวลาใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับสักสองปีสามปีเนื้อฟิล์มเขานะจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงมั่งสีน้ำเงินมั่งนะครับพวกนี้นะครับจะบอกเลยว่าติดมาเนี่ยราคาถูกมากคันหนึ่งพันกว่าบาท สองพัน กว่าบาทนะครับ rate ราคาประมาณนี้ส่วนใหญ่จะได้ฟิล์มย้อมสีพวกนี้นะครับจะได้แค่มืดไม่กรองความร้อนอาจจะกรอง UV นิดหน่อยหลายๆคนนะครับต้องทำความเข้าใจนะครับว่า UV เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับความร้อนสักเท่าไหร่นะครับมีส่วนความร้อนนั้นน้อยมากหลักๆจะช่วยทำให้ผิวหมองคล้ำแล้วก็ไม่ให้เกิดมะเร็งผิวหนังแค่นั้นเองนะครับผมเพราะนั้นการติดฟิล์มกรองแสงแบบย้อมสีนะครับก็พูดง่ายเลยว่าส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ในกลุ่มของประเภทที่เราซื้อรถใหม่และแถมจากโชว์รูมแบบไม่มียี่ห้อนะครับเลือกความเข้มเอากรองความร้อนนี่โอ้โหบอกเลยว่าติดมายิ่งติดยิ่งมืดมองไม่เห็นด้วยแถมกันร้อนไม่ได้ด้วยนะครับระวังไว้เลยนะครับผมที่ไม่มียี่ห้อนะครับผมอย่างที่สองนะครับผมเป็นฟิล์มที่ผสมโลหะนะครับหรือเป็นพวกฟิล์ม sputter นั่นเองนะครับพวกฟิล์มที่ผสมโลหะนะครับบอกเลยว่าคุณสมบัติเขานั้นนะก็ถือว่าดีใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่มันก็จะมีข้อจำกัดนะครับผมอ่ะมาเล่ากันเลยครับข้อดีคืออะไรบ้างข้อดีของมันอ่ะคือหนึ่งเลยกันร้อนดีในระดับที่ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็มีให้เลือกหลายช่วงราคาตั้งแต่หลักไม่กี่พันจนถึงหลักเป็นหลายๆหมื่นก็มีนะครับผมเพราะมันอยู่ที่เนื้อโลหะที่เขาผสมเข้าไปว่าเขาใช้โลหะประเภทไหนนะครับที่จะช่วยในการสะท้อนความร้อนและก็ลดความร้อนนะครับก็อย่างที่บอกว่าอยู่ที่เนื้อโลหะของฟิล์มใส่มากใส่น้อยนะครับนี่คือข้อดีเขานะคือกันร้อนในค่อนข้างดีนะครับผมแต่เขาก็มีข้อเสียเหมือนกันข้อเสียของฟิล์มประเภทนี้ครับได้แก่อะไรบ้างไล่มาเลยหนึ่งนะครับ จี พี เอส Easy Pass ไม่เสถียรนะครับสังเกตไหมเวลาบางทีเราเข้าทางด่วน Easy Pass ใช้ไม่ได้ต้องเจาะรูให้มันหรือว่าต้องยื่นออกไปนอกรถนะหรือบางที จี พี เอส ในมือถือนำทางเออรถขับไปนู่นแล้วอ้าวอันนี้ยังไม่ขยับเลยเลยไปนู่นแล้วต้องวนกลับมา
จอดรถก่อนฉันกำลังงงเพราะฉันไม่เคยมา
เนื่องจากฟิล์มเนี่ยเขาบล็อกสัญญาณพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับนี่คืออย่างแรก อย่างที่สองนะครับเงาสะท้อนนะครับเวลาเราเอาของเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนังสือเอกสารอะไรวางบนบนคอนโซลเงาสะท้อนพวกนี้จะสะท้อนขึ้นกระจกค่อนข้างเยอะจะทำให้มันมีเงาและบังสายตาเราในระหว่างขับขี่ อย่างที่ สาม ฟิล์มที่ผสมโลหะความเคลียร์ใสเขาจะไม่มากนักเราจะสังเกตว่าฟิล์มเนี่ยเวลาติดไปแล้วเวลาเราโผล่เข้าไปในรถที่ติดฟิล์มที่เป็นลักษณะประเภทนี้สมมติเวลาเราติดฟิล์มกรองแสงประเภทนี้นะครับแล้วเรามุดเข้าไปในรถผ่านฟิล์มกรองแสงที่มีโลหะผสม เนื้อฟิล์มเขาเนี่ยจะทำให้กระจกนั้นนะดู drop ลงมีความขุ่นเป็นขาวๆมัวๆนิดนึงเนื่องจากมีโลหะฉาบอยู่นั่นเองนะครับผมทำให้ความเคลียร์นั้นไม่ค่อยสูงมากนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียนะครับผมข้อดีคือลดความร้อนได้ดีในราคาที่มีหลากหลาย แต่ส่วนใหญ่ก็จะราคา สาม สี่ ห้า หกพันประมาณนี้ถ้าส่วนใหญ่นะหมื่นกว่าก็มี สองหมื่น สามหมื่น ก็มีแล้วแต่คุณภาพของโลหะผสม แต่ข้อเสียก็อย่างที่แจ้งไปประมาณนี้นะครับผมอย่างที่สามนะครับเป็นเรื่องของฟิล์มเซรามิกนะครับหรือฟิล์มคาร์บอนหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นฟิล์มที่มีฉนวนความร้อนแบบนี้นะครับจะบอกเลยว่าเป็นเทคโนโลยีที่นิยมมากในปัจจุบันนะครับเซรามิกนู้นเซรามิกนี้คาร์บอนนู้นคาร์บอนนี้อ่ะมาดูกันว่ามันต่างกันยังไงบ้างฟิล์มนะครับที่เป็นเซรามิกนะครับก็จะสามารถลดความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับผมแต่เอาตามตรงเลยว่าเทคโนโลยีในการผลิตก็จะใช้ราคาต้นทุนในการผลิตสูงนะครับราคาฟิล์มเซรามิกจะสูงนั่นเองนะครับแต่ฟิล์มเซรามิกก็มีหลากหลายราคาอีกผมก็เคยเห็น สาม สี่ ห้าพัน ก็มีเซรามิกแล้วแต่เซรามิกแท้หรือเปล่าเราไม่รู้นะครับผมแต่ถ้าแบบเป็นราคาสูงๆ สอง สามหมื่นขึ้นไปหรือหมื่นกว่าฟิล์มเซรามิกพวกนี้ก็จะได้มาตรฐานนะครับมาดูข้อดีก่อนนะครับของฟิล์มเซรามิกหนึ่งเลย จี พี เอส Easy Pass นะครับผมผ่านฉลุยนะครับเพราะไม่มีส่วนผสมของโลหะนะครับผมอย่างที่สองนะครับเนื้อฟิล์มมีความเคลียร์ใสนะครับไม่ค่อยเป็นหมอกเป็นฝ้าหรือมีความขุ่นนะครับแต่ถ้าโดนเซรามิกปลอมเข้าไปก็อาจจะมีความขุ่นเนื่องจากเอาโลหะมายัดไส้ใส่เข้าไปนั่นเองนะครับผมก็ต้องดูด้วยนะครับการที่เราจะดูว่ามันเคลียร์ไม่เคลียร์เนี่ยเราดูในเนื้อฟิล์มที่เป็นแบบแผ่นกระจกเล็กๆเนี่ยดูไม่ออกหรอกเราต้องไปดูที่รถที่ติดฟิล์มรุ่นนี้เท่านั้นนะครับยังไงก็สามารถขอร้านดูได้ก่อนที่เราจะเลือกติดนะครับส่วนต่อมานะครับฟิล์มเซรามิกนะครับที่เป็นข้อดีนะคือลดความร้อนได้สูงด้วยนะครับผมข้อต่อมานะครับฟิล์มเซรามิกมักจะได้คุณสมบัติในมืดนอกและสว่างจากด้านในนะครับผมอันนี้จะเป็นคุณสมบัติของเฉพาะของฟิล์มเซรามิกแล้วพวกฟิล์มคาร์บอนนะคืออะไรฟิล์มคาร์บอนนะครับก็จะผลิตมามีส่วนผสมของผงถ่านนั่นเองนะซึ่งก็จะได้เป็นฉนวนในการลดความร้อนที่ดีเหมือนกันนะครับอย่างสุดท้ายนะครับฟิล์มนิรภัยหรือว่าฟิล์ม safety นั่นเองนะฟิล์ม safety นะครับก็จะแบ่งออกมาเป็น สอง แบบคือ safety แบบใสๆเอาไปติดทับพวกฟิล์มอย่างที่ผมกล่าวมาทั้งหมดติดฟิล์มพวกนั้นเข้าไปก่อนแล้วค่อยติดฟิล์ม safety ทับเข้าไปเพื่อให้กระจกนั้นเหนียวขึ้นทนขึ้นเพื่อป้องกันการโจรกรรมหรือป้องกันอุบัติเหตุและกระจกแตกเข้ามาหาผู้โดยสารหรืออีกประเภทหนึ่งเป็นแบบ all in one เลยเป็น safety ด้วยและตัวเองก็เป็นเซรามิกด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็จะในเรื่องของการความร้อนได้ดีและฟิล์มมีความหนาพิเศษนะครับผม
ฟิล์มเซรามิก Legend ผลิตจากโรงงานชั้นนำระดับโลกจากประเทศสหรัฐอเมริกา ผ่านการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ห้าศูนย์ สองศูนย์ศูนย์สาม ประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูง ซึ่งฟิล์มเซรามิก Legend มีคุณสมบัติป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลตได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุ จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ลดรังสีคลื่นความร้อนอินฟราเรดจากดวงอาทิตย์ ให้การมองเห็นที่ชัดใส สบายตา นำเข้าโดยบริษัท Sigma Import เรามีความเชี่ยวชาญทั้งในเรื่องของฟิล์มติดรถยนต์และอาคาร มีการ training และถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆ ให้กับร้านค้า ตัวแทนจำหน่าย จนปัจจุบันเราได้รับความไว้วางใจ และมีร้านติดตั้งฟิล์มเซรามิกเลเจนด์อย่างมากมาย ฟิล์มเซรามิกเลเจนด์สวย เย็น โดนใจ